สวัสดีเจ้า วันนี้สมศรีก็จะมาแก๋งผักกาดใส่ไก่เนาะ อันนี้สมศรีก็ต๋ำน้ำพริกใส่ข่า ใส่พริก ใส่กระเทียมลงไปเจ้า สูตรใผสูตรมัน อย่างสมศรีว่าแหละเนาะ อันนี้ก็ต๋ำน้ำพริกแหลกแล้วเนาะ ใส่ลงไปในหม้อเลยเจ้า หม้อนี่ก็กกไก่ไว้แล้วเนาะ ใส่น้ำมันเหียหน้อยนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะมาผัดหื้อมันหอมๆ <laughs> ผัดพริกเนาะ ผัดพริกแก๋งก่อน หม้อก็เริ่มฮ้อนละ เสียท่าบ่มีผักจีวันเนี่ย บ่ได้ซื้อผักจีมาสักกำ ต๋อนกลับบ้านฝนมันตก ผักกาดก็เอามาจากบ้านแม่เฒ่าวันนั้นแหละเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำแก๋งลงไป ผัดหื้อหอมแล้วก็ใส่น้ำแก๋งเนาะ ใส่น้ำลงไปเจ้า น้ำเปล่าเนาะ อันนี้น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำห่า <laughs> ใส่ชูรส ใส่รสดี แค่นี้เจ้า หม้อแก๋งก็เดือดอย่างดีอย่างงามละ ใส่ผักกาดลงไปเจ้า มันต้องแก๋งเมิน แก๋งเมินเดี๋ยวผักกาดเปื่อยแล้วมันบ่ลำ โดยเฉพาะผักกาดอันนี้นะ กำเดียวอันน่ะ กำเดียวมันก็สุกละ แก๋งผักกาดใส่ไก่ เสร็จแล้วเจ้า เสร็จแล้วก็จะจี่พริกเนาะ จี่กับเต๋าไฟนี่เลยเจ้า บ่คั่ว คร้านคั่ว <laughs> เอาแค่เอาไปกับแก๋งผักกาด แค่นี้ก็เสร็จแล้วเจ้า แก๋งผักกาดใส่ไก่เสร็จแล้วเจ้า มากิ๋นข้าวด้วยกั๋นเน่อ ชีวิตเมืองนอกเนาะ เหมาะ เหมาะ ใส่ถ้วยแล้วมันหันใส่จานแล้วเนาะ กับพริก ผักกาดตี้มาจากบ้านแม่เฒ่าแหละ เหมาะอยู่เจ้า ทำความสะอาดบ้านก่ำลังแล้ว ฝนตกแหมมาก ตับไก่ ผักกาดนี่มันหวานดีอะ ยอดอ้วนๆ เผ็ดอะละ เหมาะ ไปแล้วเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าที่ติดตาม กรุณากดไลก์ กดแชร์ สมศรีจิมเนอร์ ขอบคุณเจ้า ไปแล้วเจ้า